สวัสดีครับ ยุทธพลสายวิจีกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา
เอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้นะ อืม
นั่นน่ะสิ มองไปทางไหนก็ดูแห้งแล้งไปหมด ดูต้นไม้นั่นสิครับ ใบเหี่ยวจังเลย สงสัยปีนี้เราต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยแล้งอีกแล้วเหรอมั้ง ภัยแล้งเกิดจากอะไรเหรอครับ
หืม
มันน่ากลัวมากไหมฮะ แล้วทำไมเราต้องรับมือกับมันด้วยอ่ะ
ภัยแล้งเกิดจากการที่ฝนตกน้อยกว่าปกติ หรือทิ้งช่วงผิดฤดูกาลเป็นเวลานาน ทำให้น้ำดื่มน้ำใช้ขาดแคลน รวมถึงพืชผลทางการเกษตรไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ทำให้อาหารขาดแคลน
อ่ะ วิดีโอที่เรียนได้ศึกษาได้ดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นภัยธรรมชาติคือภัยแล้งอ่ะซึ่งเกิดขึ้นทุกปีเราไม่สามารถคาดคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดมารุนแรงหรือไม่รุนแรงภัยธรรมชาติภัยแล้งเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง สอง นอกจากภัยแล้งแล้วมีภัยอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำท่วม ฝนถล่ม แผ่นดินไหว ให้เรียนสืบค้นองค์ความรู้ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครูกำหนดภัยธรรมชาติให้เรียน หนึ่ง ภัยแล้ง สอง พายุซัดฝั่ง สาม คลื่นสึนามิ สี่ อุทกภัย ห้า วาตภัย หก คนถล่ม เจ็ด แผ่นดินไหว สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าชิ้นงานที่เรียนไปสืบค้นองค์ความรู้มานะในชิ้นงานจะต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง รูปภาพ สอง ผลกระทบ สาม วิธีการป้องกันท้ายสำคัญมากคือเนื้อหาที่เรียนสืบค้นองค์ความรู้มาได้อันนี้เป็นหัวใจหลักที่เรียนจะต้องมานำเสนอและให้ความรู้กับเพื่อนๆว่านักเรียนได้ความรู้อะไรมาบ้างสัปดาห์หน้าเราจะมานำเสนอชิ้นงานของแต่ละคนกันว่ามีความสวยงามมีความคิดสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเนชาแซ่อึ้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นพายุซัดฝั่งค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างรูปของคลื่นพายุซัดฝั่งค่ะ คลื่นพายุซัดฝั่งนะคะ เกิดจากการยกตัวของระดับน้ำทะเลนอกจากชายฝั่งค่ะ เกิดจากการที่พายุความแรงของพายุหมุนเขตร้อนนะคะซัดเข้าหาชายฝั่งค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ติดตามข่าวสารค่ะ และถ้าพบว่าระดับน้ำขึ้นหรือลดล อย่างรวดเร็วอย่างไรนะคะ ให้รีบอพยพค่ะ และผลกระทบนะคะ จะทำให้ผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบหรือสัตว์น้ำและบ้านเรือนนะคะ ได้รับความเสียหายค่ะ วันนี้ดิฉันก็มีข้อมูลมานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกษราพรพิมพ์วงศ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับภัยแล้งค่ะ ภัยแล้งนะคะ เกิดจากการที่ฝนตกต้องไม่ตามฤดูกาลหรืออาจเกิดเกิดจากต้นน้ำลำธารแห้งขอดค่ะ ผลกระทบนะคะ อาจทำให้ผู้คนเสียชีวิตเนื่องจากไม่มีน้ำกินน้ำใช้ค่ะ วิธีปฏิบัติตนคือควรกักเก็บน้ำไว้ก่อนที่จะถึงภัยแล้งค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงยายาเกิดอยู่ค่ะ ก็ภูมิใจในเนื้อหาที่ได้ทำค่ะ และในการตกแต่งสีค่ะ จะนำความรู้นี้นะคะเพื่อให้เพื่อนรู้เรื่องการ ปฏิบัติตนในขณะที่มีคลื่นพายุซัดฝั่งค่ะ และผลกระทบค่ะและจะนำความรู้นี้ไปให้น้องๆได้รับรู้ค่ะ
สำหรับผลงานที่เรียนได้ได้สืบค้นองค์ความรู้เป็นผลงานเกี่ยวกับ Mymap ชาร์ตภาพเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ซึ่งผู้เรียนได้สามารถสืบสืบค้นองค์ความรู้ ที่สืบค้นมาจากแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนคือห้องสมุดและหนังสือเรียน ผู้เรียนสามารถออกแบบความคิดจินตนาการภัยธรรมชาติต่างๆ ได้ จึงออกมาเป็นชิ้นงานในลักษณะของ Mymap Mymap ชาร์ต